สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องคนเพชรเกษตรกร ก็วันนี้เราจะมาต่อกันเรื่อง จาก อี พี ที่แล้ว ที่ว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับเริ่มต้น การ เลี้ยงหนอนนก เริ่มต้นสำหรับมือใหม่ สำหรับ คนที่ว่าเพิ่งเริ่มจะเลี้ยงจะทำยังไงดี อี พี แล้วเป็น อี พี ที่สิบสี่ คราวนี้ก็สิบห้าแล้ว แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นต่อจากคราวที่แล้ว ที่ผมเอาใส่กระบะไปหนึ่งขีด หลังจากที่ว่าเราซื้อมา สมมตินะสมมติว่าหลังจากที่เราซื้อมาแล้วก็ใส่กระบะไปหนึ่งขีดแล้วเราใส่อาหารให้เต็มที่ไปเลยแล้วก็คอยฉีดน้ำ ทุกวัน วันนี้ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ก็อันดับแรกก็ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี สิบสี่ เดี๋ยวจะขึ้นอยู่ท้ายคลิป จะขึ้นอยู่ท้ายคลิปก็ยังไงแล้วก็ถ้าคนที่ว่ายังไม่เคยเข้าไปดูหรือว่าอะไรก็ฝากเข้าไปดูด้วยอีกอย่างคือ ถ้ากดกระดิ่งมันจะเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆที่ว่าจะขึ้นมาที่ว่าผมจะอัพลงไปจะเป็นคลิปใหม่ๆก็ จะได้ไม่พลาดฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็อันนี้ คราวที่แล้วจำได้ไหมที่ว่าผมเจาะฝาเจาะกองเจาะอะไรสีชมพูเลย สีบานเย็นสีบานเย็นแปลนเลยเห็นไหม นี่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ เพื่อนๆเห็นไหม มันจะเริ่มมีดักแด้แล้วเห็นไหมแค่อาทิตย์เดียวเราอัดอาหารเต็มที่ <coughs> เดี๋ยวนะเห็นปะ เนี่ยเริ่มเป็นดักแด้แล้วเราอัดอาหารให้เต็มที่เลยอัดน้ำอัดน้ำอัดอาหารให้เต็มที่ เนี่ยเป็นดักแด้เนี่ย แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไง ส่วนหนอนนก ที่อยู่ในกระบะเนี่ยเราก็เลี้ยง เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆคอยใช้น้ำให้อะไรเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไปคือเราแยกดักแด้ออกเท่านั้นเอง ไม่ได้ยากอะไรเลย หากระมังมาใบก็ได้เนี่ย ผมเป็นกระมังเล็กๆใบเล็กๆเอง กระมังสแตนเลส ไม่ได้กว้างไม่ได้อะไรมากด้วย ก็ แค่ แยก ดักแด้ เนี่ยแยกดักแด้เนี่ยส่วนมากดักแด้เขาจะอยู่รวมกันเป็นกระจุกเลยนะเป็นกระจุกเลยเนี่ย ดักแด้เนี่ย ตัวพวกเนี้ยจะเข้าสู่ดักแด้แล้วเนี่ยเราก็แยก ใส่ อีกกระมังหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากเลยเนี่ยพอเรามีเวลาแล้วก็แยกใส่แยกใส่ ถ้าเราทำทุกวันนะมันจะไม่ไม่เยอะ จนไม่เป็นพ่อแม่พันธุ์ ถ้าเราไม่ค่อยได้ทำอ่ะบางทีทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่ในกระบะเนี่ยแล้วจะทำให้ มันเป็นแมลง ปีกมันจะแข็ง โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนแยกใกล้ๆแล้วกันอ่านี่เพื่อนๆเห็นกันไหม เนี่ยผมก็แค่ตัก เนี่ยตักติดอาหารมาบ้างนิดนิดหน่อยๆช่างมัน เนี่ย ช้อนเลยนะเพราะส่วนมากเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยเราก็ช้อนขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยแล้วก็มาใส่ ช้อนมาเลยใส่ หมดยัง เนี่ยหมดแล้วแค่ประมาณอาทิตย์เดียวเองนะอาทิตย์เดียว ก็เริ่มพอเราอัดอาหารให้เต็มที่อะไรเต็มที่เขาก็เริ่มกินอิ่มเต็มที่เขาก็เริ่มจะเข้าสู่ดักแด้ แค่นั้นเองแล้วส่วนในเนี้ยเราก็ ฉีด พ่นน้ำปกติเลย ฉีดพ่นน้ำปกติเดี๋ยวเขาก็จะกินอิ่มเต็มที่ของเขา เนี่ย เนี่ยในเนี้ยเราก็ฉีดพ่นน้ำปกติ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้แค่นั้นเอง ส่วนดักแด้ ดักแด้บางคนถามว่าต้องฉีดพ่นน้ำไหมอะไรไหม ก็ แล้วแต่นะจะฉีดก็ได้ไม่หรือไม่ฉีดก็ได้ คือเพราะว่าดักแด้เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะเป็น เข้าสู่พ่อแม่พันธุ์เนี่ยดักแด้ที่ว่าอยู่ในเนี้ย แค่เนี้ย แล้วก็หา อะไรปิดไว้ก็ได้เพื่อกันจิ้งจกแค่นั้นเอง เนี่ยเนี่ยเราก็ได้ มันก็ได้ประมาณหลายตัวแล้วเนี่ย เนี่ยคือ ง่ายๆการเลี้ยงหนอนนก มันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะ บางคน ให้อาหารเยอะ แล้วก็มองว่าเอ้ยฉีดน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่าบางครั้งอาจจะเป็นกลิ่นของ ขี้หนอนนก อาจจะมีกลิ่นสาบกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นอะไรบ้าง ก็นั่นแหละคือกลิ่นของมูลเขา ไม่มีปัญหาครับตรงนี้คือไม่มีปัญหา อ่า ส่วน ตรงเนี้ย ดักแด้เนี่ย เดี๋ยวคราวหน้า พอเริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู ว่าจากดักแด้ ที่ว่าออกมาชุดเนี้ยกี่วัน ถึงเป็นพ่อแม่พันธุ์อาจจะไม่ถึงอาทิตย์หรอก แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ว่า จากที่ว่าเป็นดักแด้เนี่ยมันใช้กี่วันกันแน่ที่มันจะเริ่มออกเป็นหนอนนก เอ้ยเป็นเป็นพ่อแม่พันธุ์หนอนนก แล้วจากดักแด้ทำยังไงต่อ ก็ยังไงแล้วก็ฝากติดตาม อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะคลิปนี้ก็ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วน อี พี ก่อนหน้านี้ อี พี สิบสี่อ่ะอาจจะอยู่ ท้ายๆคลิปนี่แหละก็ ยังไงแล้วก็ฝากคนที่ว่าไม่เป็นยังไงแล้วก็เข้าไปศึกษาดูได้ เป็นประสบการณ์อีกชนิดหนึ่งโดยที่ว่าเราไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องไป เข้าคอร์สเรียนอบรมหรือว่าอะไรต่างๆนานาตรงนี้ผมสอนให้ฟรี โอเคครับยังไงแล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ